ก็ เอากระเป๋าอะค่ะไปไปใส่ใส่เงินแล้วก็ไปวางไว้บนหัวนอนแล้วก็จะพูดกับกระเป๋าทุกวันยังไม่ได้ออกใช้นะคะตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ออกใช้นะคะแล้วก็พูดว่า อ่ากระเป๋าอะจำให้ได้นะฉันคือเจ้าของกระเป๋าแล้วก็เรียกเรียกอะไรก็พูดไปนะคะเอาไปไว้บนหัวนอนว่าโอ้โหมึงยังกล้าไปขายสินค้ากับเจ้าของแบรนด์กูดูเหมือนเจ้าของแบรนด์มึงจะไม่ค่อยเต็มนะเหมือนจะบ้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณคะครูไม่เคยอนุญาตให้ใครอะค่ะมาตัดสินครูนะแต่นานแล้วค่ะแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะก็กูอะถ้าว่ากูบ้าเดี๋ยวจะบ้าแล้วรวยให้ดูแค่นั้นพอไม่ต้องให้ใครมาตัดสินชีวิตเราเราตัดสินชีวิตตัวเองว่าเราจะเชื่อแบบไหนไม่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่เป็นความเชื่อ หลายๆบุคคล ถ้าหากว่าเราอะค่ะซื้อกระเป๋าใหม่ตามโฉลกของเราอันนี้ความรู้สึกครูนะคะครูก็ไปดูว่าแล้วแล้วเราควรจะใช้วันไหนใช้แล้วเงินจะเข้าเราต้องใช้กระเป๋าวันข้างขึ้นไม่ใช่ข้างแรมอะไรแบบนี้นะคะสมมติว่าซื้อกระเป๋ามาใหม่ค่ะวันแรกที่ใช้ต้องใช้กระเป๋าในวันข้างขึ้นนะคะแล้วกระเป๋าเงินจะเรียกเงินดูดเงินได้อันนี้เป็นความเชื่อหลายๆคน